โจทย์กำหนดให้ A คือเซตที่มี x เป็นสมาชิก โดยที่ x เป็นคำตอบของอสมการนี้ และ B คือเซตที่มี x เป็นสมาชิก โดยที่ x เป็นคำตอบของอสมการนี้ สิ่งที่โจทย์ถามนะครับน้องก็คือข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง อ่าน้องมาแก้อสมการนี้เพื่อหาเซต A กันก่อนนะครับ ค่าสมบูรณ์ของ x ลบสี่มากกว่าห้า การที่น้องจะถอดเครื่องหมายค่าสมบูรณ์ตรงนี้นะครับ น้องต้องใช้ความรู้พื้นฐานที่ว่า ค่าสมบูรณ์ของ A มีค่าน้อยกว่า B น้องจะได้ว่า A มีค่าอยู่ระหว่างลบ b กับ b แต่ถ้าค่าสมบูรณ์ของ A มีค่ามากกว่า B น้องจะได้ว่า A มีค่าน้อยกว่าลบ b หรือก็คือ union A มีค่ามากกว่า B เทคนิคการจำของพี่นะครับ ถ้าเกิดค่าสมบูรณ์น้อยกว่าเนี่ย A อยู่กลาง แต่ถ้าเกิดค่าสมบูรณ์มากกว่าเนี่ย A อยู่ริม ดังนั้นตรงนี้ค่าสมบูรณ์มากกว่า x ลบสี่ก็ต้องอยู่ริมนะครับ x ลบสี่น้อยกว่าลบห้า x ลบสี่มากกว่าห้า สองช่วงนี้น้องก็ต้องมายูเนียนกันนะครับ อสมการนี้นะครับน้องย้ายลบสี่มาไว้ข้างนี้ก็จะกลายเป็นบวกสี่ ลบห้าบวกสี่น้องก็จะได้ลบหนึ่ง อสมการนี้นะครับน้องย้ายลบสี่มาข้างนี้ก็จะกลายเป็นบวกสี่ สี่บวกห้าน้องก็จะได้เก้า อ่างั้นน้องก็เขียนเส้นจำนวนเลยครับ ลบหนึ่ง เก้า x น้อยกว่าลบหนึ่งก็คือช่วงนี้นะครับ ยูเนียนกับ x มากกว่าเก้าก็คือช่วงนี้ครับ อ่าดังนั้นน้องก็จะได้เซต A มาแล้วนะครับก็คือสองช่วงนี้ ต่อมานะครับน้องมาหาเซต B โดยการแก้อสมการนี้กันต่อ square root ของ x บวกสาม ลบกับ root x น้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่ง อ่ะน้องลองดูนะครับมีติด root ที่สองอยู่เนี่ยน้องอยากให้ root ที่สองหายไปเนี่ยน้องต้องยกกำลังสองทั้งสองข้างนะครับ แต่เนื่องจากน้องไม่อยากยกกำลังสองแล้วให้มันพลุงพลังน้องก็ย้าย root ที่สองให้มันอยู่คนละข้างกันนะครับ น้องก็ย้ายลบ root x เนี่ยมาไว้ข้างนี้เป็นบวก root x น้องลองดูนะครับค่าข้างนี้เนี่ยถอด root ที่สองยังไงค่าที่ได้ออกมาเนี่ยก็ต้องไม่มีค่าเป็นลบ และค่านี้เนี่ยถอด root ที่สองค่าที่ได้ออกมาก็ต้องไม่มีค่าเป็นลบ บวกกับหนึ่งค่าฝั่งนี้ก็ต้องไม่มีค่าเป็นลบนะครับ ค่าทั้งสองข้างนี้ ไม่มีข้างใดเป็นค่าลบ น้องยกกำลังสองทั้งสองข้าง จากความรู้พื้นฐานแล้วเครื่องหมายอสมการนี้ของน้องก็ต้องเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้นะครับน้องน้องยกกำลังสองรูทที่สองก็จะหายไปน้องจะเหลือแต่ x บวกสาม น้อยกว่าหรือเท่ากับ ทั้งหมดนี้ยกกำลังสองน้องก็จะได้เป็นหน้ากำลังสอง บวกสองหน้าหลัง บวกหลังกำลังสอง หนึ่งกำลังสองได้หนึ่ง สองคูณหนึ่งคูณ root x ได้สอง root x root x ยกกำลังสอง root หายไป x สองข้างนี้น้องก็ตัดกันไปนะครับ หนึ่งข้างนี้ย้ายมาข้างนี้ได้เป็นลบหนึ่ง สามลบหนึ่งได้สอง น้องนำสองมาหารทั้งสองข้างของอสมการ ตรงนี้ก็ตัดกันไปนะครับ สองหารสองได้หนึ่ง และจากความรู้พื้นฐานนะครับ ข้างนี้และข้างนี้ไม่มีข้างใดเป็นค่าลบ น้องยกกำลังสองทั้งสองข้าง เครื่องหมายอสมการนี้ยังคงเหมือนเดิม หนึ่งกำลังสองได้หนึ่ง รูท x กำลังสองรูทหายไป อ่าดังนั้นน้องจะได้ว่า x มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งนะครับ น้องก็เขียนเส้นจำนวนเลย หนึ่ง มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งน้องก็จะได้ช่วงนี้นะครับ อ่าแต่ก่อนที่น้องจะสรุปว่าเซต B คือช่วงนี้ จำไว้เลยนะครับน้อง น้องต้องเช็คกับเงื่อนไขข้างต้นด้วย เงื่อนไขข้างต้นมีถอดรูทที่สอง ซึ่งค่าที่อยู่ภายในรูทที่สองเนี่ยห้ามมีค่าเป็นลบ x มีค่าตั้งแต่หนึ่งขึ้นไป ค่าตั้งแต่หนึ่งขึ้นไปแทนค่าตรงนี้ ค่านี้ไม่มีค่าเป็นลบ และค่าตั้งแต่หนึ่งขึ้นไปแทนค่าตรงนี้ ค่านี้ก็ไม่มีค่าเป็นลบ ดังนั้นเซตคำตอบของอสมการนี้ หรือก็คือเซต B ก็คือช่วงนี้ได้นะครับ กลับมาที่โจทย์นะครับ หลังจากที่น้องได้เซต A แล้วก็เซต B มาแล้ว สิ่งที่โจทย์ถามนะครับ ก็คือข้อใดต่อไปนี้ถูก โจทย์ที่ถามว่าข้อใดถูกข้อใดผิดเนี่ย เป็นพี่นะครับ พี่จะดูตัวเลขท้ายๆก่อน อ่าน้องมาดูตัวเลขที่สี่กันก่อนนะครับ A ลบ B A ลบ B คือเอาที่อยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B ที่อยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B ก็คือช่วงนี้นะครับ ดังนั้น A ลบ B ก็คือช่วงนี้นะครับ ก็คือช่วงเปิดลบหนึ่งจนถึงเปิดลบ infinity ซึ่งตัวเลือกที่สี่โจทย์บอกมาว่า A ลบ B คือเปิดลบหนึ่งจนถึงเปิดลบ infinity ก็ตรงกันนะครับ ดังนั้นตัวเลือกที่สี่จึงถูกต้อง ข้อนี้น้องจึงตอบข้อ C โอเคนะครับ